ครับคุณผู้ชมครับการเมืองเรื่องของเลือกตั้งหกเก้า บรรยากาศการหาเสียง สำหรับพรรคประชาชน ก็จะเจอกับประเด็นที่มี คน ที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายหรือจุดยืนหรือท่าทีของพรรค ตั้งแต่ประเด็นเรื่องคุณเท้งณัฐพงศ์ก็เคยเจอ แต่ไม่ได้เป็นการเผชิญหน้าเพียงแต่แม่ค้าบอกข้ามไปเลย คุณรักชนกศรีนอก ตั้งแต่ประเด็นที่ชลบุรีต่อเนื่องมาถึงนนทบุรี ก็เช่นเดียวกันเมื่อวานนี้ศิริกัญญาตันสกุล หาเสียงที่ตลาดนครไทยในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับสองของพรรคประชาชน มีลุงคนหนึ่งนั่งอยู่แล้วหันมาถามอย่างข้องอกข้องใจว่า
แต่ผม
คนทำงานบริษัท
ประชาชนไม่ได้เดือดร้อนกับรัฐธรรมนูญ
ต้องทำตามกฎบริษัทไหม
ค่ะก็
นี่มีเทคนิคการถามด้วยนะ
มาเลยนะพรรคเนี้ย
ค่ะ
ถึงแม้ว่ากฎบริษัทนี้จะทราบกันว่ามาจาก
แก้แก้ แก้รัฐธรรมนูญ
รัฐประหาร
ผมก็นั่งสงสัยว่า
คุณศิริกัญญาก็ตอบว่าใช่ค่ะ
ถ้าผมมาทำงานบริษัทเนี่ยผมสมัคร
คุณลุงก็เลยบอกว่า
แล้วทำไมพรรคการเมืองทุกพรรคที่เข้าไปแล้วเนี่ยทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญ
เพราะรัฐธรรมนูญ
เป็นหลักในการปกครองประเทศ
คุณศิริกัญญาก็พยายามจะชี้แจง
ไม่ผมมองว่าไม่จำเป็นรัฐธรรมนูญ
ก่อนที่จะโดนถามกลับมาอีกว่าแล้วแก้วทำไม
อ่ะแล้วก็ยังถามเรื่องการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองทำไมด้วย
อ๋อแต่ว่ารัฐธรรมนูญมันแก้ได้เหมือน
คนทำงานบริษัทเนี่ยต้องทำตามกฎบริษัทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วทำไมพรรคการเมืองที่เข้าไปทุกพรรคเลยต้องแก้รัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญมันเป็นหลักในการปกครองประเทศทำไมต้องแก้
อ๋อ เอ่อแต่จริงๆรัฐธรรมนูญแก้ได้นะคะรัฐมันก็มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญให้มีการแก้ไขได้เป็นเรื่องปกติ
ไม่แก้ทำไม
มากๆก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากที่จะแก้อะไรที่เราเห็นว่าต้องแก้แน่ๆก็คือที่มากับการถอดถอนองค์กรอิสระที่ตอนนี้เนี่ยเขาแบบว่ากลายเป็นมีอำนาจแบบว่าคับฟ้านะแล้วไม่มีใครตรวจสอบเขาได้สตงตึกถล่มไม่มีใครถอดถอนปปชเนี่ยไปแบบว่าไปชี้มูลคนเอ่อหรือว่าไม่ชี้มูลใครเนี่ยมีใครไปถอดถอนเอาผิดเขาได้ไหมไอ้พวกนี้มันถูกเอาออกจากรัฐธรรมนูญปีห้าสิบไปเอ่อในหกสิบเนี่ยมันกลับไม่มีเนาะทำให้เขาอยู่ยืนยงค้ำฟ้าได้
แต่ผมว่า ประชาชนไม่ได้เดือดร้อนกับรัฐธรรมนูญเลยนะ
แต่ ใช่ค่ะก็ก็ก็
อืมเห็นตั้งแต่เกิดมาเลยนะพรรคเนี้ย แก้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 รัฐธรรมนูญ
แต่พี่ทราบใช่ไหมคะว่ารัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยถูกแก้มาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ผมมองว่าไม่จำเป็นนะรัฐธรรมนูญอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เหมือนคนทำงานบริษัทอ่ะคุณจะไปแก้กฎบริษัทไม่ถูกต้อง
อ๋อแต่ว่ารัฐธรรมนูญมันแก้ได้เหมือนกฎหมายอื่นๆที่มันมีช่อง
อืม แล้วไปแก้ทำไมอย่าไปแก้มันเดียวอย่าไปยุ่งกับมันเพราะประชาชนไม่ได้เดือดร้อนเพราะธรรมนูญทุกวันนี้ทำมาหากินรัฐธรรมนูญไม่ยุ่งอะไรกับผมเลย
ใช่ค่ะได้ แต่ว่าเวลาที่รัฐธรรมนูญเนี่ยมันทำให้เราต้องเปลี่ยนนายกสามคนเนี่ย
ประเทศไทยมันเป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นน่ะวันที่แปด
แล้วคุณเข้าไปนะ
ค่ะ
คุณก็ทำอะไรไม่ได้ถามประชาชนคนไหนเขาเดือดร้อนเพราะรัฐธรรมนูญมั่ง
อ๋อค่ะ
เขาเดือดร้อนเพราะทำมาหากินไม่คล่อง
ค่ะ
เศรษฐกิจไม่ดีเงินฝืดเงินเฟ้อและตอนนี้เงินเฟ้อเงินฝืดมันสองเด้งอ่ะ
อ๋อใช่ทั้งเฟ้อทั้งฝืดในเวลาเดียวกันเนาะ
แล้วคุณคุณมีความคิดให้ประชาชนไหม
มีค่ะมีแน่นอนค่ะในเรื่อง
อ่ะมีคุณก็ชูให้มันชัดเจน แก้รัฐธรรมนูญแก้หนึ่งหนึ่งสองแก้ทำไม
เดี๋ยวก่อนค่ะหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญกับการแก้หนึ่งหนึ่งสอง
อะไรหนึ่งหนึ่งสองไม่อยู่ในรัฐธรรมนูญ
ไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญค่ะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาค่ะดังนั้นเนี่ยไม่ได้การที่จะแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการแก้หนึ่งหนึ่งสองเลยนะคะ
แล้วหนึ่งหนึ่งสองมาจากไหนอ่ะ
ประมวลกฎหมายอาญา
แล้วไปแก้ทำไมอ่ะ
ก็เราเห็นว่า
พ่อแม่คุณยังด่าไม่ได้เลย
อ๋อค่ะ
เออแล้วคุณจะไปแก้ทำไม
เราไม่ได้บอกว่าด่าได้นะคะก็ยังมีโทษ
ไม่วิจารณ์ก็ไม่ได้พ่อแม่คุณนะคุณมองเนี่ยประชาชนต้องการอะไรเศรษฐกิจประเทศตอนนี้เป็นอย่างไรเอาเรื่องนี้ล้วนๆเลยคือจากที่คุณเกิดมาเนี่ยพรรคคุณเนี่ย
ยัง ใช่ค่ะ ไม่นโยบายด้วยค่ะ
ผมรำคาญเหมือนกัน เฮ้ย แต่ผมเปิดไถฟีดเฟซบุ๊กอะไรคุณเอาแต่เรื่องแบบเฮ้ย คุณเสียผลประโยชน์ที่นั่นเลยนี่หว่า
พี่ไม่เห็นหน้าใหม่แน่เลยใหม่เนี่ยพูดแต่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวเลย
โควิดผมยังไม่เห็นหน้าคุณเลย
ปิดปิดแมสอยู่หรือเปล่าคะเลยมองไม่เห็น
ไม่รู้ ผมไม่รู้แต่ผมไม่เห็นเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเห็นหน้าคุณ
ค่ะ
เออ
ไม่เห็นในในในโทรทัศน์ในโทรศัพท์ก็ไม่เห็นเลยเหรอคะ
เอางี้แล้วกัน คุณในเมื่อคุณขีดเส้นใต้เลยอยากเป็นตัวแทนประชาชน
ค่ะ
ให้ประชาชนเลือกคุณถามประชาชนเลยทุกคนเนี่ยคนไหนอยากให้ไปแก้รัฐธรรมนูญคุณทำมาหากินทุกวันนี้คุณเดือดร้อนเพราะรัฐธรรมนูญไหมเดือดร้อนเพราะหนึ่งหนึ่งสองไหมแต่ปรากฏว่าคนเดือดร้อนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเพราะอะไรไปยืนด่าไปยืนวิจารณ์พ่อแม่คุณผมยังไปวิจารณ์หน้าบ้านคุณไม่ได้เลย
ค่ะดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีนโยบายนี้แล้วนะคะ
เออ เลิกไปเลย
ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมแต่ลุงยังไม่รู้เลยว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญเพราะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญา แล้วไม่เคยเห็นหน้าเลย หมายถึง นโยบายเรื่องเศรษฐกิจ เพราะขณะนี้มันก็สะท้อนภาพชาวบ้านจำนวนมาก ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง อันในเวลาต่อมา ภาพหนึ่งเนี่ยคุณศิริกัญญาลงพื้นที่อย่างที่บอกไปเนี่ยท่านผู้ชมตั้งแต่ตลาดดินแดง โดยภาพรวมเนี่ย มันจะมีรายนี้ที่เกิดขึ้น ก็ยังมีประเด็นอย่างที่ว่านี้ก็คือมารับฟังปัญหา แล้วก็เอาไปผลักดันเรื่องนโยบายเพิ่มเติม อตอนหนึ่งบอกนะครับ เรื่องต่างๆที่ตอนนี้พรรคประชาชนต้องยอมรับว่าโดนมรสุมเข้ามาหลายลูกเหมือนกัน เธอบอกว่าไม่ได้รู้สึกเสียเปรียบ แต่เสียดายแทนที่จะต้องใช้สมาธิในการพูดเรื่องนโยบายของพรรค มันกลายเป็นว่าแทนที่จะได้พูดนโยบายพรรคกลายเป็นการถูกตั้งคำถามเข้าในประเด็นนี้หรือต้องมาคอยตอบคำถาม อย่างประเด็นหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ประเด็นนี้ก็ชัดเจนว่ามันไม่มี รวมถึงกกต.ก็ห้ามด้วย
แล้วเนี่ยในในหลายๆเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เจอสถานการณ์แบบนี้ไม่ไม่ได้ต่างกันนะคะเอ่อแล้วก็ก็จะมีประชาชนที่อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากเราเนี่ยมาแสดงความเห็น กับพวกเราเราก็เข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะ ที่จะอธิบายนะคะให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะซึ่งประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะอยากฟังคำอธิบายหรือไม่ได้อยากฟังคำอธิบายก็ได้ค่ะก็ได้ก็ได้แต่ให้กำลังใจนะคะบรรดาผู้สมัครที่กำลังเดินอยู่แล้วอาจจะอาจจะเจอบ้างเป็นส่วนน้อยแต่ว่าบางทีมันก็ทำให้กำลังใจถดถอยได้ค่ะก็ก็คงจะต้องให้กำลังใจกันแล้วก็ผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะเพราะว่า น้องบอกว่านี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราโดนเหมือนกันนะคะในทุกๆการเลือกตั้งก็เจอแบบนี้ค่ะ
นั่นก็คือเธอบอกว่าพรรคเจอปัญหาลักษณะนี้มาอยู่แล้วตั้งแต่เลือกตั้งหกหกก็มี จึงต้องทำความเข้าใจและต้องใช้สติในการรับมือ
ไม่กังวลว่าจะเป็นการเสียเปรียบทางการเมืองนะคะคือรู้สึกเสียดายอะค่ะเพราะว่าแทนที่จะได้ใช้สมาธิไปกับการพูดเรื่องนโยบายของพรรคกลายเป็นว่าต้องมาตอบคำถามเรื่องนี้